โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คุณสมบัติผู้สมัคร เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นอนุบาลสอง เปิดรับสมัครวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณสมบัติผู้สมัคร เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณสมบัติผู้สมัคร เกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนดี วิถีพุทธ ต้องโรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ พระเดชพระคุณพระพรหมเวที เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ อุปถัมภ์